ถ้าตกลงไปนี่ไม่มีโอกาสให้ลอยคอรอเรือมารับเป็นวันนะครับ ทะเลตรงนี้หนาวมากๆนะครับ เย็นมากๆนะเหมือนอย่างเหตุการณ์ไททานิกนะครับ ทะเลหนาวแบบนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าคนละจุดกัน ถ้าตกลงไปเนี่ย อันดับแรกเลยร่างกายจะเจอกับอาการ hypothermia ครับ หรือว่าร่างกายเย็นจัด อย่างถ้าเราตกเรือหรือว่ามีเหตุการณ์ต้องลอยคอรออยู่บนพื้นทะเลเนี่ย ถ้าแถบทะเลแคริบเบียนเนี่ยทะเลเขตร้อนทั่วไปเนี่ยมันยังมีโอกาสนะ แต่ถ้าทะเลเขตหนาวนี่เย็นมากครับ ความรู้สึกเหมือนตอนเราเอามือแหย่ไปในถังน้ำแข็งที่เขาขายน้ำกระป๋องอะ ถังแบบนั้นนะที่เขาใส่น้ำแข็งเยอะๆแบบแล้วก็ผสมน้ำอะแบบนั้นเลยครับ แค่เราเอามือแหย่ไปสักห้าวิสิบวิมันก็หนาวมากๆแล้วนะ แล้วนี่ถ้าตัวเราตกไปทั้งตัวในทะเลน้ำแข็งแบบนี้นะ คิดดูยิ่งกว่าตัวชายครับ แค่ผมลงจากเรือไปเที่ยวในลำธารที่เป็นภูเขารอบๆในเมือง阿拉สกาเดินแค่สิบวิอ่ะก็แบบขาเท้าชาหมดแล้วครับ มันเย็นมากๆ นี่ขนาดเป็นช่วงปลายฤดูร้อนนะ ยังมีน้ำแข็งเยอะขนาดนี้